สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะฮะบ่ายโมงสี่สิบห้านาทีทางช่องสามแห่งนี้คุณผู้ชมครับกระแสวันนี้โอ้โหเรียกว่าเป็นข่าวดังรองจากป๊อปแคลอรี่บาบาก็คนนี้แหละฮะแซ็คชุมแพล่าสุดมีข่าวออกมานะครับว่าเขาประกาศตัวนะครับว่าเขาเพิ่งรู้ตัวเองว่าเขานั้น ชอบผู้ชายเมื่อสามเดือนที่ผ่านมา เรื่องนี้เรียกว่าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับสื่อทุกสื่อนะฮะ พูดถึงเรื่องนี้เป็นเสียงเดียวเลยว่า มันเกิดอะไรขึ้นดูนี่ฮะเนี่ยช็อกเลยแซ็คชุมแพเปิดตัวชอบผู้ชาย เนี่ยนะครับวันนี้ครับเราจะเปิดใจเลยนะฮะว่าจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะคุณแซ็คชุมแพ สร้างกระแสหรือเปล่า หรือว่าไปชอบผู้ชายจริงๆเป็นเกย์หรือเปล่าเอากันตรงๆนะคุณผู้ชมฮะหรือ ยังรักผู้หญิงอยู่ยังชอบผู้หญิงอยู่นะครับวันนี้พูดคุยกับทางคุณแซ็คชุมแพและคุณสามารถทองขาวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณแซ็ค
ครับผม
นะฮะ ผัวหรือเปล่า
ผู้จัดการครับ
ผู้จัดการนะฮะอ๋อผมคิดว่าพามาเปิดตัวเลยไม่ใช่นะฮะ
ครับผม ครับผม
ผมก็ตกใจไงโอ้โหเห็นพามานั่งผู้ชายนั่งอยู่ไม่ใช่นะฮะเป็นผู้จัดการนะฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ผู้จัดการครับ
ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวมาว่ากันอ่ะคุณแซคผมขออนุญาตตอนนี้คุณรู้ใช่ไหมว่าข่าวคุณโด่งดังมากเลย
ข้ามคืนครับ
ข้ามคืนเลยนะ ดังมากแล้วตอนนี้
ดังมากครับ
เดี๋ยวผมยังไม่ถามคุณตอนนี้ว่าตกลงคุณใช่หรือไม่ใช่เป็นหรือไม่เป็นผมถามเรื่องเก่าก่อน
ครับ
น้องมินดา ตอนนี้ได้มีการพูดคุยไหมฮะ
ก็ไม่มีครับ
เคลียร์จบไปหมดหรือยัง
หลังจากที่ผมแถลงข่าวก็ ไม่มีการ
น้องมินดานี่เป็นอดีตแฟนสาวนะครับคนที่เคยคบหากันแล้วกันอะเคยคบหากัน
คุยกันครับ ครับ ครับ ครับ
เคยมีกรณีที่น้องเขามาออกรายการนี้เขาก็บอกว่าเขาน้อยใจคุณเหลือเกินผมขอย้อนถามขออนุญาตนะอย่าโกรธกันนะ
ครับผมครับ
ช่วยตอบคำถามหน่อยแล้วกันผมก็ยังค้างๆคาๆนะฮะน้องเขาบอกตอนนั้นเนี่ยเขาเจ็บลูกตาบอกให้คุณไปซื้อยาหยอดตาเขาบอกคุณไม่ยอมไปนะเรื่องจริงไหม
อืม มัน วันนั้นก็เราก็ กินน่าจะกินเลี้ยงกันครับ
อ่า
ก็วันนั้นญาติผมมา
ครับ
วันนั้นก็เขาก็เขาก็เจ็บตานั่นแหละครับ
อืม
ประมาณสัก เที่ยงคืน
ครับ
ครับเขาก็บอกว่าให้ผมไปซื้อ ผมก็เลยบอกว่าไอ้ร้านค้าแถวนี้มันปิดหมดแล้ว
อืม ฮะ
ครับก็เลยเดี๋ยวให้ อ่าพี่ชาย ที่กำลังจะเข้ามาในบ้านที่กำลังจะเข้ามาบ้านให้ซื้อเข้ามาให้
ครับ
ครับผม
ปรากฏว่าไม่ได้ซื้อเข้ามาเขาก็เลยบอกว่าให้คุณออกไปซื้อเขาหน่อยคุณบอกคุณไม่ไป
อืมตอนแรกผมก็บอกว่า เดี๋ยวพี่ชายจะซื้อเข้ามาให้เดี๋ยวรออีกนิดนึงได้ไหม
เออ อืม
อะไรประมาณนี้ครับผม
ก็สุดท้ายก็ไม่ไปไม่ได้ไป
ไปสิครับ
ตกลงคุณไปซื้อไหม
ไปไปซื้อครับ
อ้าวเหรอทำไมเธอบอกไม่ไป
ไปซื้อไปซื้อครับ เพราะว่าพี่ชายผมอะโทรมาก่อนจะเข้ามาหน้าหมู่บ้านเขาบอกว่าอ่ามัน มันไม่มีที่ซื้อแล้วเพราะว่ามันปิดหมดแล้ว
อ่า อืม
ครับผมในละแวกนั้นผมก็เลยขี่รถยนต์กับน้อง
อ๋อตกลงคุณคุณออกไปกับเขานะ
ป่าป่าผมเป็นคนเดียวครับ
ไปคนตกลงไปซื้อให้เขานะ
อ่าค่ะใช่ครับ
แต่คุณจำได้ใช่ไหมตอนนั้นเขาบอกเขาคุณไม่ได้ไปซื้อให้เขาแล้วเขาชวนคุณคุณก็ไม่ไปด้วย
ไปซื้อไปซื้อครับ
สุดท้ายเขาต้องเจ็บตาอยู่งั้นตกลงซื้อนะ
ผมตอนสุดท้ายผมออกไปซื้อครับ ไปปึอ่าอ่ายาหยอดตาครับ
ไปซื้อกาวตาช้างมาหยอดให้เขาหรือเปล่า ยาหยอดตานะ
อ่าครับอ่าเกือบตีหนึ่งผมไปปลุกอ่า
เออ
ผมไปเคาะไอ้ เภสัชครับ
อ่าอ่า
ที่มันอยู่ข้างเซเว่นที่เขาปิดไปแล้วครับ
เออเออ
แล้วก็ให้พนักงาน
เอามาให้
ใช่ครับ
อ่ะโอเคถือว่าออกไปนะฮะคืออันนี้มันก็ไม่ค่อยตรงกันกับสิ่งที่น้องเคยมาพูดแต่เรื่องนี้มันนานแล้วนะคุณผู้ชมครับแต่เราแต่เราผมอยากรู้ไงก็เลยต้องถามหน่อยไอ้เรื่องกระป๋องกระเป๋าตอนนั้นบอกจะซื้อให้เขาตกลงก็ไม่ได้ซื้อ
ครับ ครับผม อืมผม <laughs> ยังไม่ได้บอกเลยว่า
ไม่ได้ซื้อ
ว่าจะซื้อครับ
ไม่ได้บอกว่าจะซื้อ
เออ
อ่าครับ
เขาหวังไปเอง ในใจเขารู้สึกอย่างนั้นเอง
ผมก็บอกว่า
เขาต้องการให้ซื้อ
อ่าเขาผมก็บอกว่าเออถ้า
เขาต้องการ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะซื้อให้
อืม
อะไรประมาณนี้
แล้วเรื่องที่เขาไปหาคุณในงานคอนเสิร์ตแห่งหนึ่งแล้วปรากฏว่าคุณให้รปภเนี่ยไปล็อกตัวเขาออกมาในเรื่องจริงหรือเปล่า
อุ้ยไม่มีครับไม่จริงครับ
อันนั้นไม่จริงนะที่เขาบอกรังแกอะไรของเขา
มันมันเป็นน่าจะเป็นช่วงชุลมุนมากกว่าครับ
อืม
เพราะว่า วันนั้นก็ มัน เอ่อแฟนคลับใกล้จะหมดแล้วมั้งครับ
อ่า
แล้วแล้วผมก็มีงานต่อที่อีกที่ที่ชลบุรี
ครับ
ครับผมก็บอกก็บอกรปภแล้วก็บอกกันแล้วว่าอีกคนนี้จะพอแล้ว
อืม
อ่าครับแล้วผมผมจะขึ้นรถแล้ว
ปรากฏคนนี้เขามาน้องผู้หญิงนั้นเขามา
อะไรประมาณนี้ เออแล้วเขาก็
บุกเข้ามาเลย
เขาเขารปภก็จับไปเลยครับอีกอีกรปภคนนึงก็ลากผมขึ้นรถเลยเขาก็ยังไม่รู้ว่าเออเป็นอะไรกันนะ
เออ เขาไปตะโกนว่าเขาท้องเหรอ ตอนนั้นน่ะ
ใช่เขาบอกเขาท้อง
น่าจะใช่ครับ
เขาบอกเขาท้องใช่ไหม
ที่ที่ลานจอดรถครับที่ลานจอดรถ
ครับผม
ตกลงคือเขาไม่ได้ท้อง
ไม่ได้ท้องครับ เขาเขาก็ตอนหลังเขาน้องเขาก็บอกเองว่าเขาไม่ได้ท้อง
เออเขาไม่ได้ท้องไม่ได้ท้องนะแต่ว่าตอนนั้นมีคนได้ยินว่าเขาบอกเขาท้องถูกไหมฮะ
ครับ
ใช่ฮะมีมันมีคลิปมีอะไรอยู่
อ้าวโอเค อันนั้นคือเป็นประเด็นเก่าๆ
ครับ
เป็นประเด็นเก่าๆนะฮะล่าสุดไอ้ประเด็นที่มันถูกเปิดขึ้นมาใหม่เนี่ยนะฮะมีคนเขาจับตามองแล้ว คุณออกมา เปิดตัว ว่าคุณชอบผู้ชาย จริงหรือเปล่าเขาบอกเพิ่งรู้มาได้แค่ เพิ่งรู้ตัวได้สามเดือนเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้เปิดตัวครับอ่าเดี๋ยวจะจะพูดตั้งแต่ตั้งแต่อ่าเริ่มต้นเลยนะครับเมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานนี้ผมก็ไปถ่าย เอ็ม วี เอ็ม วี เพลงนะครับ
เพลงอะไรฮะ
อ่า
เอง
เพลง ประกอบภาพยนตร์ครับของพี่เอ่อ
พี่พจน์พจน์อานนท์
พี่พจน์อานนท์ครับ
คุณเล่นละครของคุณพจน์อานนท์
เป็นเป็นคนร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ครับ
อ่า
อ่าครับทีนี้ ก็ ด้วยความที่สลืมสลือยังไม่ได้นอนนะเมื่อวานครับ
นี่หรือเปล่าฮะนี่หรือเปล่าฮะ
ใช่ใช่ครับเมื่อวานนี้ครับ
เดี๋ยวก่อนนะฮะโอ้โหนี่คุณเด้งหน้าเด้งหลังนะ
ผมมันเป็นคอนเซปต์ไหมครับ
คุณเด้งนะฮะ แล้วก็ใส่เสื้อลายเสือ
ครับ
เป็นชุดลายเสือ
ครับผม
เนี่ยฮะ ผู้ชายที่ไหนเขาจะมาใส่
คนคนอื่นก็มีใส่เยอะแยะทำไมเอาออกแต่ผมคนเดียว
อันนี้เป็นเป็นเป็นคลิปที่คุณพจน์อานนท์เขาลงเลยนะ ผมถามหน่อย มันเป็นเรื่องราวของการสร้างกระแสให้คุณหนังคุณพจน์หรือเปล่า
นี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ครับ
ฮะ
วันนี้ก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับ เพราะว่าไปเมื่อวานนี้ก็ ไปแบบโอ้โหสภาพมอมแมมมากเลยน้ำก็ยังไม่ได้อาบมั้งครับ
อืม
คือคืออย่างนี้อย่างขอขออนุญาตขอ
ขึ้นไป
เชิญเชิญ
ครับ
อนุญาตครับ เมื่อวานเนี่ยมันเกิดฉุกละหุกจริงๆแล้วคิวเนี่ยมันจะไม่มีแล้วน้องก็หลับอยู่แล้วก็สิบโมงเช้าพี่พศก็ให้น้องก็โทรมาบอกว่า เดี๋ยวขอไปถ่าย เอ็ม วี ให้หน่อยอะไรเงี้ยเราก็ใจดีนะไอ้นี่มันก็ใจดีผมก็ใจดีก็ไปก็ไปแล้วก็ผมก็ไม่ว่างไม่ได้ไปด้วย น้องไปถึงก็หลับไปบนรถตื่นขึ้นมาพี่พศก็ดึงไปนักข่าวเต็มเลยไอ้นี่ก็ไปไม่เป็น ไม่เป็นแล้วก็นักข่าวก็ ไม่ถามเรื่องหนังพี่พศเลย <laughs> ไม่ถามเรื่องงานเลยมาถามเรื่องผู้หญิงเรื่องเดิมอย่างเดียว
ถามเรื่องของมินดานี่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าก็เหมือนที่ผมถามเมื่อกี้ถูกไหม
ครับครับใช่
อ่า
ใช่ครับ
ถามเรื่องเดียวเลยอันนี้อันนี้ทีนี้เราเราคุยกันว่าเราจะไม่พูดเรื่องผู้หญิงอีกต่อไป
อ่าอ่า
ครับ
เรื่องเรื่องนี้เราเราหยุดพูดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับน้องก็เลย
ครับ อืมอืมอืม
เบนเบนโตแล้ว
เบนประเด็นไปทางอื่น <laughs> ไปเจอเรื่องใหม่จนได้
แล้วก็มาเรื่องนี้ครับ
แล้วยังไงต่อหลังจากนั้นพอเจอนักข่าวแล้วยังไง
ก็ อ่าตอนแรกเขาก็ถามเรื่องเก่าๆครับผมก็เลยอืมไอ้ผมก็จบไปงานแล้วนะสำหรับเรื่องเก่าๆนะครับผมก็ร้องเพลงว่าเออเย็บยับเย็บยับไป
อืม ฮะ เออ
ก็ยังมาเข้าประเด็นนี้ ผมก็เลยอ่า
เขาเข้าประเด็นว่าไงเขาเขาเข้าประเด็นเท่าที่ผมอ่านเนี่ยเขาบอกว่าคุณจะมีการถูกฟ้องกลับจากทางผู้หญิงนี้ใช่ไหม
พอดี อ่ามันมันมันมีประเด็นบอกว่ามีเรื่องเรื่องเรื่องศาลอะไรสักอย่างเรื่องฟ้องกันผมก็เลยผมไม่รู้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่เขาคุยกัน
เออ อืม อืม
ครับผม ผมก็เลยอ่าเบี่ยงเบนออกมาไปทางอื่น
ทางไหน
<laughs> ผมก็เลยบอกกับพี่นักข่าวว่าถ้าเออเหมือนเหมือนว่าถ้าชอบ ผู้หญิงแล้วมันมีปัญหาเดี๋ยว แบบว่า
ชอบผู้ชายดีกว่า
เออชอบผู้ผู้ชายดีกว่า
ทำไมคุณตอบอึกอึกอักอักอึกอักเป็นเพราะอะไร
ไม่ผมก็ ตื่นเต้นไงครับ
ตื่นเต้นเหรอ
เหมือนอยู่ในห้องสอบสวนอะไรไม่รู้นะครับครับผม
เดี๋ยวนะคือคุณคือคุณเองเนี่ยนะคุณเองเนี่ยไปมาหลายเวทีแล้วเจอคุณมดดำคุณก็เจอมาแล้วเจอพจน์อานนท์เจอโอ้โหคุณยังมาตื่นเต้นตรงนี้
ครับ ตื่นเต้นครับ
ทำไมอ่ะ
อืม
เหมือนอยู่ในห้องสอบสวน
เหมือนอยู่ในห้องสอบสวนครับตอนนี้เย็นมากเลยครับแต่คิวกินมือไปหมดแล้วครับตอนนี้ครับ
อ้าว เอาเป็นว่าเมื่อวานเนี้ยคุณไปเจอสื่อมวลชน
ครับผม
แล้วเขาถามคุณว่าเข็ดไหมความรัก คุณบอกว่าถ้ารักผู้หญิงมันมีปัญหา
ครับ
ก็ชอบผู้ชายดีกว่า
อ่าครับ
ถูกไหมฮะถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
หลังจากนั้นมันมีประเด็นตามมานะครับเพราะว่าตัวคุณแซกเองมีการไปพูดด้วยว่าเคยชอบผู้ชายมาก่อน นะฮะแล้วก็บอกเลยนะว่าเห็นผู้ชายแล้วรู้สึกมีอารมณ์เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาถามว่าไอ้คำนี้พูดออกไปเนี่ยจริงไหมแล้วฟังตรงนี้เนี่ยนะฮะเหมือนกับเขาพยายามจะบอกว่า ไม่ใช่เขาถูกแบบสื่อเนี่ยกดดันเขาเลยพูดออกอะไรออกไปเรื่อยเปื่อยประมาณนั้นนะครับ หลายคนก็มองอีกมุมหนึ่งนะฮะว่าจริงๆเขาเป็นแต่ตอนนี้กำลังแก้ตัว อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ กลับมาพูดคุยกับแซ็คชุมแพต่อนะครับกรณีที่คุณแซคเองไปให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
ครับ
ว่าคุณเองเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยชอบผู้ชายคือเมื่อวานเนี่ยนะฮะตอนนี้ผมในมือผมเนี่ยมี คำสัมภาษณ์ของคุณอยู่นะครับในนี้ก็มีคำสัมภาษณ์ถามคุณบอกว่า ตัวคุณเองเนี่ย เข็ดกับความรักไหมคุณตอบว่าจะพูดยังไงดีก็อยากมีนะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีกำลังไขว่คว้าอยู่ นะฮะ ทีนี้ไอ้ประเด็นสำคัญเนี่ยนะครับ เขาถามคุณว่า คุณเองเนี่ยไปพบตัวเองว่าชอบผู้ชายเหรอ มีคำถามนี่คุณถูกไหมฮะ
ครับผม
แล้วคุณตอบเขาบอกว่า ผมไปดูดวงมาครับว่าดวงผมเนี่ยไม่สมพงษ์กับผู้หญิงเขาบอกว่าสมพงษ์กับเพศเดียวกันประมาณนี้ คุณพูดอย่างนี้จริงไหม
ครับครับเมื่อวานนี้ครับ
อ้าวมันคืออะไร
อ่า มันเหมือนก่อน ก่อนที่ผมจะมาเป็นศิลปินนะครับ
อืม
ก็แม่ผมบอกว่า ผมอ่ะ อ่า จะถูกชะตากับเพศเดียวกันไม่ใช่ว่าอ่า จะได้ผู้ชายมาเป็นผัวมาเป็นแฟนอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อ่าอ่า
เหมือนเหมือนว่าจะเออเหมือน อ่าถูกชะตากับเพศเดียวกันเหมือนทำธุรกิจร่วมกัน หรือว่า อยู่ด้วยกันแล้วมันสบายใจอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ครับผม
คือความความหมายคุณเป็นแบบนั้น
อ่าความหมายครับ
ความหมายเป็นแบบนั้น
แต่เมื่อวานนี้ผมไม่ได้ตีความหมายเป็นอ่าไม่ไม่ไม่ได้แตก
ไม่ได้แตกประเด็นออกมาคุณก็ตอบแค่ว่าอ๋อเคยไปดูดวงมาแล้วดวงเนี่ยเขาบอกสมพงษ์กับผู้ชายมากกว่าผู้หญิงถูกไหมฮะอ่ะโอเคนี่ผมเข้าใจ
อ่าใช่ใช่ครับ ครับผมใช่ครับแม่นนะครับ อ่าครับ
คำถามต่อไปที่คุณตอบสื่อไปนี่คุณผมเอาคำถามมาให้คุณแก้เลยนะ
ครับครับ
ใช่หรือไม่ใช่คุณว่ามานะฮะ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่า ตัวคุณเองเนี่ยเบี่ยงเบนทางเพศไปตามดวงเหรอ คุณตอบว่าอันนี้ต้องรอดูก่อนนะ
อ่าถูก
เออคือปกติผมเห็นผู้ชายหล่อๆล่ำๆผมก็ชอบนะครับอันนี้คือความรู้สึกของผมจริง
มันมันผมว่า
ทำไมมันมันมันเห็นแล้วมันมีอารมณ์เหรอมันได้อารมณ์หรือมันยังไง
ผมว่ามันก็ผมก็ ผมว่ามันไม่แปลกนะครับ
คุณหิวเหรอ
เปล่าเปล่าครับผมว่ามันไม่แปลกนะครับที่ อย่างผมก็ไม่ได้ไม่ได้หล่อใช่ไหมครับอ่าหน้าตาไม่ดี อยากจะเออชื่นชมในคนที่หล่อกว่าอะไรประมาณนี้ครับ
แต่อันเนี้ยคือปกติเห็นผู้ชายหล่อๆล่ำๆผมก็ชอบนะ เป็นผมเองผมเห็นผู้ชายหล่อล่ำๆผมเฉยๆนะ แต่ถ้าเกิดเห็นผู้หญิงหุ่นดีๆผมแบบเออชอบ
ผมก็ผมก็ผมก็เหมือนกันครับเห็นผู้หญิงสวยๆผมก็ชอบ
อ้าวแต่อันนี้ทำไมไปบอกว่าเห็นผู้ชายหล่อๆล่ำๆแล้ว
มีอารมณ์
เออ
มีอารมณ์ชอบไหมครับ
ไม่ได้มีอารมณ์ทางเพศ
โอ้ไม่มี <laughs> ไม่มีครับผม
หิวหรือเปล่าถามจริงตอนนี้เห็นผู้ชายหล่อๆแบบแอบมองไหมมีแอบมองมีอะไรอย่างงี้ไหมแอบเข้าห้องน้ำแล้วรู้สึกแบบไปกรี๊ดกรี๊ดในห้องน้ำคนเดียวอย่างงี้มีไหม
ไม่มีไม่มีครับไม่มีไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมฮะ
ครับผม
ในใจคิดอุ๊ยผู้ชายคนนี้หล่อจังเลยเอ้ยทำไมแบบหน้าตาดีจังอะไรอย่างงี้ไหม
มีมีแอบชอบแอบปลื้มแล้วก็เอ้ยทำไมมึงหล่อจังวะ อะไรประมาณนี้ครับชื่นชมในตัวเขาอะไรประมาณนี้ครับ
อยากได้เขาเป็นผัวมีไหม
ไม่มีไม่มีครับ อันนี้ไม่มีครับ
ไม่มีนะฮะ
ครับผม
อยากได้เป็นเมียล่ะ อยากได้ผู้ชายเป็นเมีย
ไม่มีครับ
ไม่มีเหมือนกัน
ครับ
อ่ะโอเคอันนี้คุณตอบไปแล้วนะฮะ
ครับ
เขาบอกเวลาคุณเห็นผู้หญิงสวยๆรู้สึกยังไงคุณบอกก็มีอารมณ์บ้าง
ก็เป็นธรรมดาของผู้ชายครับเจอผู้หญิงสวยๆ ขาวๆใหญ่ๆอึมๆก็มีอารมณ์ครับ
แต่คุณ คุณมีคำว่าบ้างไง
อ่ะใช่ครับก็บ้างครับบางคนก็ไม่สวยไงครับเราก็ไม่มีอารมณ์ไงครับครับ
โอ้โห อันนี้เขาถามเลยแล้วคุณก็ตอบเขาไปอย่างนั้นนะนะ คือตอนนี้เนี่ยสรุปว่าคุณเป็นหรือไม่เป็นเอางี้ดีกว่า
อืม
คุณคิดอีกแล้ว
มัน เป็นไม่เป็นไม่รู้นะครับต้องต้องดูต่อไปนะครับ
หมายความว่าไงเป็นไม่เป็นไม่รู้
เพราะว่าตอนนี้มันก็โอ้หลาย หลายหลายทางมากเลยตอนนี้ครับถ้าผมบอกว่าผมเป็นผู้ชายเต็มร้อยเดี๋ยวก็เดี๋ยวหาว่าผมสร้างกระแสอีกว่าผมเป็นอะไรนะครับเป็นใบนะครับ
เออ เออ
เออแล้วก็ว่ามันจะมีหลายๆฝ่าย
คือกำลังจ้องมองคุณอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
คุณคิดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคุณแซค
<laughs> ไม่ได้คิดผมคิดจะคิดจะคิดที่จะพูดนะครับเพราะว่าภาษากลางผมไม่ค่อยแข็งแรงครับ
พูดภาษาอีสานเลย
ครับผม
คุณพูดได้ผมฟังออกเออ ไม่แต่ตรงเนี้ยคือไอ้ประเด็นที่ผมอยากรู้สรุปคือ ขอโทษนะฮะ คุณเป็นผู้ชายแท้ๆหรือคุณเป็นเกย์
ผมก็เป็นผู้ชายแท้ๆนี่แหละครับ
ชอบผู้ชายไหม ชอบไหม
ไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบครับผม
คือรักอะรักแอบหลงรักผู้ชายอยากได้ผู้ชายมาครอบครองเป็นอย่างนั้นไหม
ไม่ไม่ไม่ครับก็แค่แอบปลื้มครับ
แอบปลื้มเฉยๆคือ
อ่าแบบเห็นผู้ชายหล่อเฮ้ยทำไมหล่อจังเท่จังอะไรประมาณนี้ครับ
แอบปลื้ม เออ
เหมือนผู้หญิง เหมือนเหมือนผู้หญิงดูผู้หญิงครับเออทำไมเขาสวยจังอะไรประมาณนี้
เมื่อวานนี้นักข่าวก็ถามคุณว่าใจคุณไปทางไหนมากกว่ากันระหว่างผู้ชายผู้หญิงคุณไปตอบเขาว่าก็ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบครับยังไม่เลือกไงครับ
ยังไม่เลือกหมายถึงอะไร
อ่าครับผม
คุณตอบด้วยผมเริ่มงงฮะ
ยังไม่เลือกผู้ชายหรือผู้หญิงไงตอนนี้ครับ ให้ให้รอดูให้รอดู
ให้รอดู
ครับผม
รอดูยังไงว่าต่อไปจะเป็นยังไง
อ่าใช่ครับ
เหรอฮะ ตอนนี้คุณกำลังจะปฏิเสธคุณไม่ใช่ ไม่ใช่กระเทยขอโทษนะไม่ใช่เกย์ แต่อีกมุมหนึ่งพอถามคุณไปว่า อ้าวตกลงคือระหว่างผู้ชายหญิงชอบคุณบอกห้าสิบห้าสิบอีก
อืม
คือถ้าคนมันเป็นผู้ชายมันก็ต้องยืนยันไปแล้วอ๋อไม่ครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์ผมเป็นผู้ชายผมแมนทั้งแท่ง
ถ้าว่าถ้าผมว่าผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวก็ แล้วมันจะมีอีกด้านหนึ่งเข้ามา
อีกด้านหนึ่งเขาจะมาว่าอะไรคุณนะในเมื่อตัวตนเราเองเป็นผู้ชาย
เหมือนเหมือนเหมือนเราว่าเออเหมือนเราสร้างกระแสอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ
ไบเซ็กชวลล่ะ
เป็นที่เป็นครับ
เมื่อวานเขาถามคุณไหมคำนี้
เมื่อวานนี้มีครับ
แล้วคุณตอบเขาว่าไง
แต่ผมแต่ผมเพิ่งรู้เองว่าไบเซ็กชวลคือ
อืม
คือเขาเรียกว่าอะไรนะครับ อ่า
หญิงก็ได้ชายก็ได้
เออหญิงก็ได้ชายก็ได้เมื่อวานนี้ผมไม่รู้เลยครับว่าเออนักข่าวถามผม
อืม
ว่าไบเซ็กชวลเป็นไหมผมก็ ผมก็ได้แต่พยักหน้าอย่างเดียวเลยครับเมื่อวานนี้ครับ
อืมถามพี่ดีกว่า
ครับผม
พี่นี่เป็นผู้จัดการนะ
ครับผม
สรุปคือ น้องเนี่ย
ครับ
แซกเนี่ย ผู้ชายหรือเป็นเกย์
ผู้ชายครับ
แล้วทำไมเขาถึงตอบแบบว่าก้ำกึ่งก้ำกึ่งอย่าง
เป็นผู้ชาย เขา เขาพูดไม่ค่อยเป็นเขาไปไม่ค่อยเป็นเนี่ยอย่างอย่างอย่างที่มันเกิดกรณีนี้ขึ้นมาเมื่อวานก็เพราะอย่างนี้แหละเพราะว่าโดนบีบจากผู้ผู้สื่อข่าวหลายๆ
อืม
หลายๆด้านเข้ามาก็ถามกันเรื่องเดิมๆใช่ไหมฮะเรื่องที่ที่เราคุยกันแล้วว่าจะไม่ตอบอีกแล้วจะไม่คุยเรื่องเรื่องน้องผู้หญิงเพราะเดี๋ยวน้องก็จะเสียหาย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็ท่องไว้แค่นั้นแล้วว่าฉันจะต้องไม่พูดเรื่องผู้หญิงก็เลยเบนไปก็พอนักข่าวก็จะถามเรื่องผู้หญิง แซคเขาก็ร้องเพลงให้ฟังนักข่าวก็ไม่ฟังแซคชวนไปคุยเรื่องหนังนักข่าวก็ไม่คุย <laughs> จนคุยเรื่องเพลงก็ไม่คุยแซคก็เลย ถามไปถามมาแซคก็เลยบอกว่า ไม่ชอบผู้หญิงละชอบผู้ชาย
เท่านั้นแหละเป็นเรื่องเลย
ประมาณนี้ครับ ครับก็ต่อกันไปเรื่อย
คือไอ้ตรงนั้นผมเข้าใจนะพยายามที่จะเบี่ยงเบนประเด็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ไอ้อย่างเมื่อกี้ผมถามเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
วันนี้มันถึงเวลาต้องเคลียร์ไงว่า
ครับผม
สุดท้ายเป็นหรือไม่เป็นเพราะสังคมเนี่ยเขารอมองอยู่
ครับ
แซคบอกไม่ผมชอบผู้หญิงผมไม่ชอบผู้ชายแต่ถามว่าเอาแล้วใจเนี่ยยังไงห้าสิบห้าสิบตกลงเป็นเกย์หรือไม่เป็นรอดู
เขา วิธีวิธีพูดของของน้องเขาจะเป็นประมาณนี้คือเขาเขาพูดไม่ค่อยจะออกมาว่ามันยังไงกันแน่
อืม
แล้วก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยมากกับแซค เสียหายกันบ่อยมากในเรื่องเรื่องแซคพูดเนี่ยครับ
อ่า
ผมยกตัวอย่างได้ไหมฮะ
อ่าเชิญฮะ
เอามีมีอยู่ครั้งหนึ่งไปงานมันก็จะมีคนเป็นหมื่นเลยแล้วก็จะมี มีผู้ว่ามีสจอะไรเต็มเลยแล้วก็มีผู้ใหญ่แล้วเจ้าภาพเขาบอกว่าแซคทำไงก็ได้ให้ แขกเนี่ยผู้มีเกียรตินะลุกขึ้นมาเต้นกันให้สนุกอ่ะแต่ก็เอาเลยครับวันนี้ ถ้าใครไม่ลุกขึ้นมาเต้นขอให้ครอบครัวแตกแยก แซคพูดมาแล้วครับ
เออ
ทำมาแล้วครับ
แล้วเป็นยังไงฮะ
ทุกคนก็นั่งมองหน้ากัน
คือเป็นคนชอบแบบพูดอะไรแล้วแบบผิดจังหวะ
ใช่พูดผิดแล้วก็พูด ไม่รู้จะออกทางไหนไงฮะแล้วท่านผู้ว่าท่านจอนั่งจะให้เขาเขานั่งอยู่กับ ภรรยาเขาจะไปให้ครอบครัวเขาแตกแยกทำมาแล้วครับ
คือคือแล้วกรณีแบบนี้ล่ะฮะอย่างที่ผมถามไปเนี่ยคือถ้าเกิดผมจะถามว่าตกลงคุณเป็นเกย์หรือไม่เป็นเขาก็ไม่ตอบ
จริงๆเขาเขาเขาสามารถตอบได้เลยว่าเขาเขาไม่เป็นแต่เขาไปเกรงใจเขาไปเกรงใจคนที่ตอนนี้เขาเขาเกรงใจว่าเอ๊ะสมมติว่าตอบไปแล้วเนี่ย
อย่างเงี้ย
คนจะคิดว่าตัวเองอะรังเกียจ เพศเพศที่สามหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เขาเขาคิดแบบนี้เขาคิดเยอะครับ
อ๋อไม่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  อย่าไปคิดอย่างนั้นคือตอนนี้แค่คนแค่รู้สึกว่าพอมีข่าวว่าคุณเป็นขอโทษนะฮะเป็นเกย์เนี่ยเป็นเป็นเป็นเกย์ชอบผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือจะเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยสิทธิความเป็นคนเท่าเทียมกัน ไม่มีใครว่าอะไรอยู่แล้วเพียงแต่ว่าพอดีว่าเราเป็นคนของประชาชนถูกไหมฮะแฟนคลับหรือคนที่ก็ติดตามข่าวสารเขาก็แค่อยากจะรู้ว่าสุดท้ายเป็นหรือไม่เป็นเป็นก็ไม่ได้มีใครว่าอะไร
ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีที่คุณยืดอกรับด้วยซ้ำไปอาจจะช็อกคนบ้างแต่ถ้าไม่เป็นก็บอกว่าอ๋อก็ผมไม่ได้เป็นอ้าวแล้วมีข่าวมาได้ยังไงคุณก็สามารถตอบได้ว่าบังเอิญว่าผมเมื่อวานผมไปออกสื่อผมพูดไม่เป็นครับผมเลยพูดผิดไป ถูกไหมฮะ
ครับ
นั่นน่ะคือคือประเด็นของมันแต่ตอนเนี้ย สิ่งที่คนกำลังรอฟังอยู่เนี่ยคือ
ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยคนทั้งประเทศอยากรู้ว่าแซ็คชุมแพ เป็นเกย์หรือไม่เป็น ให้โอกาสคิดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมาตอบ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ เอาละฮะกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับยังมีเวลาให้แซคอีกแค่เจ็ดนาทีในการต้องพูดคุยกันนะฮะเคลียร์กันให้ชัดไปเลย
ครับ
เมื่อวานนี้ที่คุณไปให้สัมภาษณ์ว่าคุณเองเนี่ยนะฮะเขาข่าวไปถามบอกว่าตัวคุณเองเป็นไบเซ็กชวลหรือเปล่าคุณบอกครับ คุณรู้จักไบเซ็กชวลไหมฮะ
ไม่รู้จักครับ
แล้วทำไมถึงตอบว่าครับ
ก็ครับครับไปงั้นครับเพราะผมไม่รู้จักว่าไบเซ็กชวลคืออะไรครับ
ก็เลยตอบว่าครับครับไปอย่างนั้นเอง
ครับ ครับ
เอ่อกรณีที่ นักข่าวถามคุณอีกนี่ผมเอาเรื่องที่ที่เขาถามคุณมาถามเลยนะฮะ
ครับ
บอกว่าตัวคุณเองเนี่ยนะฮะ จะเปิดตัวเป็นแฟนผู้ชายเมื่อไหร่ คุณบอกว่ายังไม่เปิดตัวดีกว่าเก็บไว้เซอร์ไพรส์ คุณก็พูดอันนี้ด้วย
ครับ
คือทุกอย่างเนี่ยมันบ่งบอกมันทำให้สื่อทำให้คนดูให้แฟนคลับคุณเขาเข้าใจได้เลยว่าคุณเองเป็นขอโทษนะฮะชอบเพศเดียวกัน สรุปแล้ว วันนี้คุณยังก็ยังตอบไม่ชัดนะในเบรกที่แล้วผมขอแบบชัดๆเลยได้ไหมตกลงคือ คุณชอบผู้หญิงหรือผู้ชายอะ
อืม เป็นผู้ชายเป็นผู้ชายก็ต้องชอบผู้หญิงครับ
ตกลงชอบผู้หญิงหรือผู้ชายอ้าวตอบเนี่ยผู้หญิงหรือผู้ชาย
ชอบผู้หญิงครับ
ชอบผู้หญิงนะฮะ
ครับผม
เคยมีความรู้สึกอยากได้ผู้ชายมาเป็นสามีไหมหรืออยากได้ผู้ชายมาเป็นเคยมีไหม
ไม่เคยไม่เคยครับ ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะฮะ
ครับผม
เป็นเกย์หรือเปล่า
ไม่ได้เป็นเกย์ครับเป็นผู้ชายนี่ครับ
เป็นผู้ชายนะฮะ
ครับผม
แล้วที่คุณพูดไปเมื่อวานแล้วทำให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดว่าคุณเป็นเกย์คือ
อืมเมื่อวานนี้มัน มันเป็นแค่ มันเป็นแค่คำที่ผมเบนออกจากเรื่องเก่าแค่นั้นเองครับ
อืม
เรื่องที่เรื่องที่
เรื่องของน้องผู้หญิงน้องมินดา
ครับ ใช่ใช่ครับผมไม่คิดว่ามันจะ เลยเถิดมาถึงขนาดนี้ครับ
แล้วณวันนี้เนี่ยข่าวมันกระจายไปแล้วอ่ะจะทำยังไงอ่ะตอนเนี้ย คุณจะทำยังไงวันนี้ผมเชื่อแน่เลยตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงวันนี้ คนคงถามคุณเรื่องนี้เยอะมากว่าคุณเป็นเกย์หรือไม่เป็นหรือยังไงถูกไหม
ครับ อืมก่อนอื่นนะครับก็ต้อง ขอโทษนะครับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับที่มาผมไม่รู้ไม่ไม่คิดว่าคำพูดของตัวเองนะครับ จะ อืม เป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนี้นะครับ ก็ สรุปเลยว่าผมก็เป็นผู้ชายนะครับแต่ก็ต้องก็ต้องขอโทษสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ด้วยครับ
ไม่ใช่เป็นการสร้างกระแสใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับเป็นเรื่องที่ผมอยากจะ เบนออกจากเรื่องอื่นแค่นั้นเองครับ
มีหลายคนบอกว่าคุณไปร้องเพลงให้กับทางคุณพจน์อานนท์แล้วนี่เป็นหนึ่งใน พี อาร์ ของหนังของคุณพจน์อันนั้นคือไม่ใช่เหมือนกันถูกไหมฮะ
ไม่ไม่ใช่ครับ
ไอไปแต่งชุดลายเสือเด้งเป้าดึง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 นั่นก็
อันนี้เป็น เอ็ม วี ครับ
เป็นคอนเซปต์
ใช่ใช่ครับ
ของคุณพจน์เขาอย่างนั้นเอง
ใช่ใช่ครับ
ไม่ได้ไปสื่อหรือเจตนาที่จะเห็นว่าคุณเปลี่ยนแปลงไปแล้วหรือไม่ใช่นะ
ไม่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 ใช่ครับเป็น ท่าประกอบใน เอ็ม วี ครับ
แล้วที่คุณไปพูดว่าคุณเคยไปชอบเด็กฝรั่งคนหนึ่ง
ก็ ก็เป็นเพื่อนกันสมัยเด็กๆครับ ก็ ก็เหมือนที่ผมบอกบอกบอกพี่หนุ่มครับว่าเออเห็นผู้ชายหล่อๆแล้วก็เราก็แอบ ชื่นชอบอะไร
เท่านั้นเอง
ใช่ใช่ครับแค่นั้นเองครับ
ชอบเหมือนชอบแบบไอ้มดแดงอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ประมาณนั้นครับ
อ่าชอบเหมือนชอบไอ้มดแดง
ครับ
เออเออไม่ได้ชอบเหมือนฉันชู้สาว
ไม่ไม่ไม่ได้ขนาด
อืม
ไม่ใช่แบบนั้นครับ
ถามทางพี่ผู้จัดการนิดนึง
ครับ
เมื่อวานก็พูดอย่างหนึ่ง
ครับ
มันเกิดทำให้ความสับสนในสังคมมันเกิดขึ้นแล้วไม่ว่าจะในแวดวงนักข่าวแวดวงแฟนคลับเขาเองประชาชนที่ติดตาม ทางแซ็คชุมแพอยู่
ครับผม
วันนี้ที่กลับมาพูดอีกแบบหนึ่งว่าตัวเองเป็นผู้ชายเนี่ยไม่ได้มาจากแผนการของทางค่ายใช่ไหม
อ๋อไม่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 มีแผนฮะ
ไม่ใช่ว่าเขาเป็นแล้วก็ต้องมาแก้อย่างนี้นะ
ไม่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 มีแผนคือตั้งแต่เมื่อวานเป็นต้นมาเนี่ยผมก็ได้รับสายเข้ามาพรั่งพรูนะฮะถามว่าสร้างกระแสหรือเปล่าก็ผมก็ไม่มีกระแสอะไรจะสร้างนะถามว่าน้องเป็นหรือเปล่ามันก็ไม่ได้เป็นถ้าถ้ามันเป็นก็จะตอบว่าเป็นเพราะเป็นมันก็ไม่ได้น่าเกลียดตรงไหนนะวันนี้นะครับถ้าเป็นน้องเขาก็จะตอบว่าเป็นแต่นี่เขาไม่ได้เป็นนะฮะ
อืม อืม
แซกเนี่ย มีจุดอ่อนจุดอ่อนก็คือว่าพูดไม่เป็นหลักๆเลยคือพูดไม่เป็น
ครับ
เมื่อวานเนี่ยพอโดน หนักงั้นเขาไปไม่เป็นเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะก็จะมีอาการแบบออกมา เป็นเรื่องเป็นราวจนมันเสียหายประมาณนี้หลายครั้งแล้ว
กลัวไหมว่าสื่อมวลชนที่ไปสัมภาษณ์คุณเมื่อวานเนี่ยหลายแขนงหลายเล่มหลายเจ้าเลยเนี่ย
ครับ
เขาจะหาว่าคุณพูดโกหกเขา
อันนี้ก่อนอื่นต้องต้องต้องขอโทษทุกสื่อขอโทษพี่ด้วยนะขอโทษทุกสื่อขอโทษแทนน้องนะครับ
คุณไม่ต้องขอโทษผมแล้วครับ นะฮะ
น้องเขาไม่มีเจตนาอะไรเลยเพียงแต่ว่ามันเป็นเป็นแซ็คชุมแพเนี่ย เดิมเนี่ยเขาขัดกระดาษทรายเขาทำเฟอร์นิเจอร์แล้วเขาเพิ่งมาอยู่ในเมืองเนี่ยแล้วก็รอดพ้นปากเหยี่ยวปากกามาถึงทุกวันนี้เพราะผมก็ต้องเดินตามเขาเพราะถ้าเขาปล่อยเขาไปคนเดียวเขาจะเป็นอย่างนี้ตลอดเขาเขาคิด คิดไม่ค่อยทันบางทีเขาคิดทันแต่ว่าพูดไม่ทันเพราะว่าเขาจะต้องไปแปลเป็นภาษาไทยก่อน ถ้าเป็นภาษาอีสานเนี่ยเขาจะพูดได้ค่อนข้างถูกถ้าเป็นภาษาไทยปั๊บเนี่ยมันจะมันต้องถูกประเมินในหัวเขาแล้วออกเป็นภาษาไทยแล้วมันก็ผิด
ครับ
อยู่อย่างเงี้ยครับ จริงๆน้องเขาเป็นคนซื่อเมื่อวานเนี่ยถ้าเขาเป็นศิลปินคนอื่นหรือเป็นคนดังคนอื่นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเดินคือขอขออนุญาตนักข่าวว่าขอขออนุญาตไม่ตอบนะครับแล้วก็เดินไปผมขอไปทำงานนะครับก็ทำได้แต่เขาทำไม่ได้เพราะเขาเกรงใจเขาบอกเขาเกรงใจ
อืม
เกรงใจที่คือเมื่อมีคนมาคุยด้วยก็ต้องคุยด้วยแต่ว่าเรื่องราวที่คุยเนี่ยเขาไม่รู้ว่ามันมันจะไปเลยเถิดถึงขนาดนี้แล้วเขาติดตลกที่เขาพูดพูดทั้งหมดเนี่ยเขาก็อย่างผมดูคลิปนี่สองครั้งละ เขาก็บอกว่าผมชอบผู้ชายครับพามพามพามอย่างเงี้ยมันก็คือตลกเขาอยากเขาฝันอยากเป็นตลกครับ
คือคุณกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดว่าดูจากคำสัมภาษณ์ผ่านผ่านจริงๆจากวิดีโอเนี่ย
ครับผม
มันเป็นอีกแบบหนึ่งแต่พอมาเขียนหรือพิมพ์ลงไปในข่าวเนี่ย
มันเป็นอีกแบบเลยครับ ถูกครับ
มันกลายเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับภาษาเขียนเนี่ยมันจะไม่เห็นฟิลไม่เห็นอารมณ์ใช่มันต่างกันครับมันต่างกันครับ
ภาษาเขียนกับภาษาพูดมันต่างกัน อ้าวโอเคแต่ที่แน่ๆวันนี้แซค ยืนยันว่าตัวเองเป็นผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชายครับ
ไม่ใช่เกย์
ไม่ใช่เกย์ครับ
แต่ก็ สนิทมีความคุ้นเคยกับบรรดาเรา เกย์เราอะไรได้หมด
ครับผม
ถูกไหมฮะ
ครับ
อ่าเพราะว่าเขาก็มีสิทธิเท่าเทียมกับเป็นมนุษย์เราเหมือนเราเหมือนกันถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับ ครับผม ครับ
สุดท้ายอยากจะบอกอะไรเชิญฮะ
ครับผม ก็ ต้อง ต้องขอโทษครับทุกๆคนนะครับแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนนะที่เอ่อแล้วก็แฟนเพลงที่ ทำให้เป็นเรื่องเป็นราว นะครับผม ก็ขอบคุณ ทุกๆคนแล้วก็ทุกๆกำลังใจที่ ส่งกันให้มาที่ส่งเข้ามาให้กับแซ็คชุมแพครับผม
ครับ คำถามสุดท้ายจริงๆยืนยันใช่ไหมฮะว่าสิ่งที่คุณออกมาพูดณวันนี้ว่าคุณเป็นผู้ชายทั้งแท่งเนี่ย ไม่ได้เป็นเพราะว่าแฟนคลับคุณเขากำลังจะหนีหายไปเลยต้องกลับมาเป็นผู้ชายอีกนะ
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะฮะ
ครับ
ยืนยันนะครับ
ครับ
อ้าวโอเคก็เป็นกำลังใจให้เป็นบทเรียนไหมฮะ
<laughs> ถือว่าหนักเลยครับ
เป็นบทเรียนนะฮะ
ก็ไม่คิดว่ามันจะ เลยเถิดถึงขนาดนี้ครับ
อ่าโอเคครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มีผลงานเพลงอะไรจะออกใหม่ไหมจะโปรโมทไหม มีไหม
ก็ ก็มี ซิงเกิลใหม่ครับเร็วๆนี้ครับอยากให้แฟนเพลงรอติดตามครับผม
อ่าบอกชื่อเพลงได้ไหม
รถมือแม่
รถมือแม่ครับ
รถมือแม่
ครับ
นะครับอ้าวโอเคครับคุณผู้ชมครับ